อุ้ยคนนะเนี่ย
นะ
อันนี้คน
มีการ์ดเหรอ
<laughs> ขึ้นสองตาเลย เฮ้ยสวย
ในบ้านนี้
เฮ้ยข้างนอก
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
น้องอีกน้องอีก
โดนหัวไปสองนัด โอเคโอเค
ว้ย
ลงข้างบนเลยอะ
บุ๋งบุ๋งนี่มันดีจริงๆ อันนี้คือตัวอะไรอะ
มังกรเหรอหรือ
มังกรเหรอ
ยู เอฟ โอ อ่ะ
มังกร มังกรเฮ้ยมังกรเจ็บแล้ว มังกรเจ็บแล้ว
หรือมีคนช่วยยิงระวัง
อุ้ยอุ้ยไม่น่าออกไปข้างนอกเลย เฮ้ยมังกรบึ้มแล้วสวย
มังกรพังมังกรพังยิงมังกรพังแล้ว มีคนข้างนอกรอยิงอีกเยอะเลยอะ
อืม มันไม่โดนวะ
อุ๊ยแหลก
โอ้ยทำไมไม่โดนวะ มียาไหมครับ มียาไหมครับ ยาผมหมด อืม หมด เรียบร้อย อาร์ พี จีผม
เฮ้ยล้มหนึ่งดิล้มหนึ่งล้มหนึ่งไปแล้ว
เอาเปล่าเอาเปล่าเข้าเปล่าเข้าเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยน็อกน็อกน็อกไปเลยไปเลย
สวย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 เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
บ้านบ้านเล็กห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอเคโอเคอุ้ย
อุ้ย เจ็บแล้วโดนโดนทีนึงโดนทีนึงโดนทีนึงแล้ว
ห้องน้ำเหรอ ไม่มีพุ่งว่ะ
เบอร์หนึ่งสู้เขา
ล้ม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 
สวยครับสวยครับ
อุ้ยเข้าประตูไม่ได้ ยังเหลือนะยังเหลือนะ
อุ้ยสวย หมดยัง
ยัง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 
โอ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
Spotted enemy. Proceeding to rescue.
เดี๋ยวชุบให้เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยเขาขี่อะไรมา
บอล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 พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว S S แล้ว S แล้ว
เฮ้ยข้างหลังก็มีเหรอ
สวยครับ
หมดหมดหมดที่นี้หมดที่นี้
สวยครับ เฮ้ย มีข้างนอกอีก
ล้มหนึ่งไง
สวยครับ
โคตรไวเฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรในห้องน้ำ ล้มอีกสองล้มอีกสอง ของล้มยิงอ่ะ เป็นบนเป็นบนเป็นบนตายหมด
อุ้ยสวย โอ้โห โคตรตึงนะฮะ อีลิงลม วันนี้โหดมาก เลเว่นก็ใช้ย่อยเบนเบนก็โหด โอเคครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสวัสดีครับ
ทุกคนโหดมาก